ฝากติดตามอีกหนึ่งคลิปนะคะ กับหนุ่มจัมโบ้แรมโบ้ของเรานะคะ วันนี้ก็ เราได้อัดคลิปแบบสั้นๆนะคะ ก็ เป็นรถอีแตนหกล้อดำนะคะ รุ่นกระบอกดำหกตันค่ะ แตนซิ่งอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็ผลิต รถอีแตนนะคะ รถเกษตรก็ เราจะมีความใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะ นี่ก็เป็นเหล็กรางหกนิ้วค่ะแหนบ จะเป็นแหนบเต้าเจ็ดเซนนะคะ วันนี้ชมแบบคร่าวๆนะคะ ก็วันนี้เรามา ถ่าย อากาศไม่เอื้ออำนวยนะคะ ก็ได้เป็นฝาก แบบคลิปสั้นๆ การจัดวางโครงสร้างที่สมส่วนสมดุลนะคะ กับทางเรานะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องยันมานะคะ